กินพาข้าวพาน้ำไปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนะ เมี้ยนพาข้าวพาน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยนะคะ ติบข้าวติบน้ำเข้าครัวเหมือนเดิม เมี้ยนครัวได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากกินแล้วแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไว้ถ้ากินอีกจักหน่อยนะคะ วางไว้นี่นะคะ พี่น้อง ติบข้าวมาไว้ก่อน กินอิ่มแล้วก็ได้ เมี้ยนถ้วยเมี้ยนชาม ครัวก็กวาดอีกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องนะคะ ครัวเฮา กวาดอีกจักได้ ขอแก้วไปไว้ก่อน ห้องนั่งเล่นก็บ่ได้กวาดได้เมี้ยนปานใดเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิมากวาดมาเมี้ยนเพิ่นนะ หกจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เมี้ยนไปแล้วล่ะมื้อเช้าก็ได้ ครัวเนาะ ครัวก็ได้นะคะ ขออนุญาตนะคะทุกท่านค่ะ มาบัดนี้พี่น้อง <laughs> เข้าโหมดแม่บงแม่บ้านอีกรอบนึงก็ได้ เก็บหมากถั่วมื้อเช้า ตำหมากถั่วพี่น้อง ตำหมากถั่วใส่มะกอก น้องสาวมะกอกมาให้ แต่ว่าก็เป็นมะกอกแซ่บเด้อพี่น้อง มะกอกแซ่บๆ มะกอกส้ม กอกส้มบ้านเฮา สุดยอด เอาไว้ก่อนพี่น้องนะคะ เสร็จก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ นะ เข้าอีกรอบ อันนี้เราถิ่มซะพี่น้องเอ้ย ถิ่มซะ ล้างก่อน นี่ลวกผักสะเดา ลวกผักสะเดามื้อเช้า ล้างแก้วล้างอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิกวาดจักหน่อย เพราะว่ามื้อเช้านี้กวาดไปแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ทันได้เมี้ยนอีกรอบนึงนะคะ เมี้ยนอีกจักรอบ มื้อนี้ก็แดดดีดีเกาะสมุย แดดดีแฮง แดดดีเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตล้างแก้วใบนี้ก่อน ใหญ่เพิ่นเอากาแฟใส่เมื่อวาน ตั้งไว้ เพิ่นซ่อมมันเครื่องกาแฟเนาะ ล้างไว้ซะก่อนนะคะ มันเป็นน้ำกาแฟเพิ่นอะนะพี่น้อง กวบตำบักถั่วไว้ก่อนนะคะ กวบไว้แล้วก็สิมากวาดเด้อพี่น้องนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึง มื้อเช้าตำบักถั่วเลย มีเศษอาหารนะคะทุกคน เศษบักถั่ว บักถั่ว กวาดจักรอบ กวาดทางหลังจักหน่อยก่อน เรียบร้อยนะคะ ซักผ้าขี้ริ้วแป๊บนึงนะคะ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยนะคะ ภารกิจยามมื้อเช้าของเฮาก็ได้นะคะ บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ